ว้าย ประตูติดอะไรวะเนี่ย
ปิม ไม่ต้องมาหนีเลยนะ เงินห้าพันฉันเมื่อไหร่จะคืน
ไม่ได้จะหนีสักหน่อยโทรมาก็ได้นี่ไม่เห็นจะต้องมาทวงหนี้ถึงหน้าบ้านเลย
ถ้าฉันไม่มาถึงนี่จะได้เงินคืนไหมล่ะ
ได้อยู่แล้วเดี๋ยวฉันเข้าบ้านไปเอาให้ตอนนี้เธอก็หลบก่อนสิ
เฮ้ย ทำไมแกนี่เสียแบบนี้วะปิม เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันบอกว่าคืนก็คืนสิแต่ตอนนี้ฉันยังไม่มีถ้าอยากจะยืนรอหน้าบ้านก็ตามใจ
ปิม ปิม เฮ้ย อะไรวะ
เจ้าหนี้อะไรวะ ทวงตังกันไม่เกรงใจกันบ้างเลย ฉันจะหาเงินมาจากไหนเนี่ยเงินชดเชยที่ออกจากงานก็จะหมดแล้วด้วย ไม่น่าไปเชื่อไอ้เท้าแชร์นั่นเลยเสียทั้งเงินเสียทั้งงาน โอ้ย โอ้ย จะออกไปข้างนอกก็ต้องมาคอยระแวงเจ้าหนี้อีก
อืม สาหร่ายจาบันกินกับอะไรก็อร่อย
ติดไว้ก่อนนะป้าถ้าฉันมีงานทำเดี๋ยวฉันมาจ่ายให้
อีกแล้วเหรอปริม ฉันไม่ให้ติดแล้วนะ ยังไงวันนี้แกต้องจ่ายเงินที่ค้างฉันไว้ให้หมดก่อน ไม่งั้นฉันไม่ขายให้หรอกนะ
อะไรอะป้าแรงน้ำใจจังก็เห็นเห็นอยู่ว่าฉันตกงานแล้วฉันจะหาเงินมาจากที่ไหนอะป้าฉันเองก็มาอุดหนุนร้านป้าออกจะบ่อยช่วยกันหน่อยไม่ได้เลยหรือไง
ก็ถ้าแกทำตัวให้น่าช่วยฉันก็จะไม่ว่าอะไรหรอกนะแต่นี่อะไรวันวันเห็นไปยืมเงินคนโน้นทีคนนี้ทีงานการก็ไม่คิดจะหาทำได้เงินมาแล้วก็ไม่รู้จักเก็บ อย่างว่าล่ะเนาะยืมเงินมันง่ายดีนี่เลยไม่คิดจะทำการทำงานว่างั้น
โอ๊ยป้าบ่นอยู่นั่นแหละฉันไปซื้อร้านอื่นก็ได้
แกจะไปบีบกับใครก็เชิญแต่ต้องมาจ่ายเงินที่ค้างกับฉันไว้ก่อน
ไม่มีไม่หนีและฉันก็ไม่จ่ายเว้ย
ปริม อะไรวะ ชาตินี้จะได้คืนหรือเปล่า ไอ้เรานะก็นึกสงสารเห็นมันตกงาน พอให้ยืมแล้วจะคืนหรือเปล่าเนี่ย
คนแถวนี้เขาก็เอือมระอากับมันทั้งนั้นแหละยืมเข้าไปทั่วยืมแล้วไม่คืนใครจะให้มันยืมอีกล่ะ
นั่นน่ะดิ
ฮัลโหลเฟิร์สฉันปิมนะพี่ เอ้า ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรวะยังไม่ทันได้คุยเลยเนี่ย แล้วฉันจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย โอ๊ยนี่ก็ยืนขวางทางอยู่ได้ สมน้ำหน้า ยืนขวางทางเอง โอ้ย อุ๊ย ดูรวยจังวะ คุณคะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะ
แล้วนี่จะเดินไหวไหมคะเนี่ย
โอ๊ย
สงสัยค่ะคุณน่าจะแพงเดี๋ยวฉันช่วยคุณพยุงนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะหมู่บ้านฉันอยู่แค่นี้เอง
อ๋อฉันเองก็อยู่หมู่บ้านตรงนี้เหมือนกันเดี๋ยวฉันไปส่งนะคะ ระวังนะคะ
เข้ามาก่อน
อืมฉันซื้อของมาฝาก
เราบอกแล้วไงว่าไม่ต้องซื้ออะไรมาฝาก
ไม่เป็นไรหรอกรับไปเถอะ เออปีใหม่ นี่เธอก็อยู่ที่นี่เกือบสองอาทิตย์แล้วรู้จักใครแถวนี้บ้างหรือยัง
ก็พอรู้จักบ้างแหละแต่ว่ายังไม่ได้สนิทกับใครเท่าปิมหรอก
เป็นอะไรหรือเปล่าสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย
อืม จริงๆฉันก็มีแหละ แต่ฉันไม่อยากรบกวนปีใหม่เลย
มีอะไรก็บอกเราได้นะเราอยู่ที่นี่คนเดียวก็มีแต่ปิมแหละที่เหมือนเป็นเพื่อนสนิทเรา
คือ แม่ฉันเข้าโรงพยาบาลอะแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่มีเงินเลย แม้แต่ค่ารถกลับบ้าน ฉันเองก็พยายามหางานทำมาตลอด เงินเก็บฉันก็แทบจะไม่เหลือแล้ว แม่ก็ดันมาป่วยอีก อย่างน้อยก็ให้ฉันได้กลับไปดูใจท่านหน่อยก็ยังดี
แม่ปิมป่วยหนักมากเลยเหรอ
ก็แย่อยู่นะ ค่ารักษาก็ตั้งหลายหมื่น ฉันเองก็ไม่มีเงิน ถ้ากลับไปอ่ะก็น่าจะได้แค่ดูใจแค่นั้นแหละ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราช่วยเอง
โห ทำไมให้เยอะจังอ่ะ เราแค่ขอเงินค่ารถเองนะ
รับไว้เถอะถ้ามันจะช่วยรักษาชีวิตแม่ของปิมได้เงินแค่เนี้ยเล็กน้อยมากสำหรับเรา
ขอบคุณมากนะปีใหม่ ฉันสัญญานะว่าถ้าฉันหางานทำได้อ่ะ ฉันจะคืนให้พร้อมดอกเลย
ดอกอะไรเราไม่เอาเราเป็นเพื่อนกันนะปิมรีบกลับบ้านไปหาแม่เถอะ
ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันรีบกลับบ้านเลย ขอบคุณมากนะปีใหม่
ขอให้แม่ปิมหายไวๆนะ บ้านปิดเงียบเลยสงสัยยังไม่กลับจากต่างจังหวัด โทรไปก็ไม่ติดไม่รู้เป็นไงบ้าง
ถึงแกจะใช้หนี้ฉันหมดแล้วแต่ต่อไปนี้ฉันจะไม่ให้แกเซ็นแล้วนะ
ป้านี่ก็ขี้เหนียวเหมือนกันเนาะ ไม่เซ็นก็ไม่เซ็น คิดตังค์มาเลย วันนี้ฉันมีตังค์จ่าย
ร้อยหนึ่งพอดี
อืม
แล้วนี่ไปยืมใครเข้ามาอีกล่ะแกมีงานทำแล้วเหรอ
แล้วป้าอยากจะมารู้เรื่องของคนอื่นเขาทำไม
ที่ฉันพูดนะก็เพราะว่าฉันหวังดีกับแกเพราะถ้าแกใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆสักวันแกจะลำบากกว่านี้นะ
แม่ฉันก็ตายไปตั้งนานแล้ว อย่ามาทำบ่นเหมือนแม่ฉันได้ปะ
อ้าวปิมกลับมาแล้วเหรอ
เพิ่งกลับมาเมื่อเช้าอ่ะพอดีที่ต่างจังหวัดมันไม่มีสัญญาณก็เลยติดต่อปีใหม่ไม่ได้ นี่ปีใหม่จะไปซื้อของเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะเพิ่งนึกได้ว่าเปิดน้ำทิ้งไว้อะ
คุณปีใหม่ครับ อันนี้เงินที่ผมยืมไปพร้อมดอกเบี้ย ขอบคุณคุณปีใหม่มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าเดือดร้อนอีกตอนไหนบอกได้เลยนะคะ
ถ้างั้นผมขอยืมอีกสักสามหมื่นได้ไหมครับ จะเอาไปจ่ายค่าเทอมลูก
ได้สิ ก็เธอคืนของเก่ามาแล้วนี่ แต่ว่าฉันขอโอนให้นะ เพราะว่าเงินสดฉันต้องใช้อ่ะ ดอกเบี้ยเท่าเดิมนะ
ขอบคุณมากนะครับ
ปีใหม่ นี่เธอปล่อยเงินกู้ด้วยเหรอแล้วผู้ชายคนเมื่อกี้คือใครอ่ะทำไมเธอปล่อยกู้ง่ายจัง
อ๋อ พอดีแฟนเรามาอยู่ด้วยอ่ะเขาก็เลยให้ปล่อยกู้ได้ ส่วนผู้ชายคนเมื่อกี้เนี้ยเขาไม่ยืมเราบ่อย แต่ว่าเขาคืนตรงเวลานะ เราก็เลยปล่อยให้เขายืมอีกอ่ะ
แล้วนี่ให้ยืมแบบไม่ทำสัญญาด้วยเหรอ
ก็เหมือนปิมไง เราเข้าใจนะว่าทุกคนลำบาก ถ้าเราช่วยได้เราก็อยากช่วย
งั้นฉันขอยืมอีกได้ไหมอ่ะจริงๆตอนนี้แม่ฉันก็ไม่ได้หายดีหรอกที่ฉันกลับมาฉันก็ต้องมาทำงานหาเงินเพื่อไปรักษาแม่
ได้ดิสำหรับปิมทำไมจะไม่ได้ล่ะ
จริงเหรองั้นฉันขอยืมเพิ่มอีกห้าหมื่นได้ไหม
อืม ได้สิ พรุ่งนี้ปิมมาที่บ้านเราเลยนะ เดี๋ยวเราเตรียมเงินสดไว้ให้
ไปเอาตอนนี้เลยไม่ได้เหรอฉันต้องรีบใช้เงินอ่ะ
โอ้ยไม่ได้หรอก พอดีแฟนเราตั้งกฎไว้ว่าต้องเอาของเก่ามาคืนก่อนน่ะ ปิมต้องเอาเงินสามหมื่นมาคืนก่อนนะ เราถึงจะให้ยืมห้าหมื่นได้
เอ้าแต่บอกว่ายืมได้ไงถ้าฉันไม่เดือดร้อนอ่ะฉันก็คงไม่มายืมเพิ่มหรอก
งั้นเราต้องขอโทษจริงๆนะปิม ถ้าปิมไม่คืนสามหมื่นมาก่อนน่ะ เราก็คงขอแฟนเพิ่มมาให้ปิมไม่ได้หรอกนะ
งั้นถ้าฉันหาสามหมื่นมาคืนเธอได้แสดงว่าฉันก็ยืมห้าหมื่นเธอได้ใช่ไหม
ได้สิสำหรับปิมนะ เดี๋ยวเราขอแฟนเพิ่มให้เป็นหกหมื่นเลย
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันหาของเก่ามาคืนให้ ฉันกลับบ้านก่อนนะ อืมนี่เงินสามหมื่น
ขอบใจนะ เดี๋ยวเราไปตามแฟนเราก่อน แฟนเราบอกว่าอยากเจอปิมอ่ะ ปิมนี่ปอนแฟนเราเอง
ปีใหม่ ผู้ชายคนนี้ที่ยืมเงินปีใหม่ไปเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ คนเดียวกัน ทำไมคุณปิมต้องตกใจขนาดนั้นด้วยล่ะ
คืออะไรอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ
ไม่มีอะไรหรอกครับ มันก็แค่แผนน่ะ ที่จะเอาเงินแฟนผมคืน
เรารู้เรื่องปิมหมดแล้วนะ ทำไมปิมต้องโกหกเราด้วยอ่ะ
ปิม ปิม
มาหาปิมเหรอคะ ปิมเขาไม่อยู่หรอกค่ะ เขากลับต่างจังหวัดไปหาแม่ได้สองอาทิตย์ละ
น่าจะเข้าใจอะไรผิดแล้วแหละ คุณเพิ่งย้ายมาใหม่ใช่ไหม เรารู้จักไอ้ปิมด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันเพิ่งย้ายมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
มันกลับบ้านที่ไหนกันล่ะ มันแค่หลบหน้าเจ้าหนี้ไปวันๆ เมื่อวันก่อนอะป้าร้านค้ายังบอกเห็นหน้ามันอยู่เลย
แล้วเขาจะโกหกทำไมอะคะ
อย่าบอกนะว่าคุณก็เป็นเหยื่อไอ้ปิมมันอีกคนน่ะ ที่บอกว่าแม่มันป่วย แม่มันเสียไปตั้งนานแล้วคุณ
ถ้าวันนั้นเราไม่เจอเจ้าหนี้ปิม เราก็คงไม่รู้ว่าปิมเอาเรื่องแม่มาอ้างเพื่อยืมเงินเรา
นี่ที่จะให้ฉันยืมเงินเพิ่มเนี่ยพวกแกโกหกฉันเหรอทำแบบนี้ได้ไงวะ นี่ฉันกู้เงินนอกระบบมาคืนพวกแกเลยนะแล้วฉันจะหาเงินที่ไหนไปให้พวกมันล่ะ
เรื่องเนี้ย คุณปิมต้องจัดการเองแล้วล่ะครับ ผมกับปีใหม่เนี่ย ไม่สามารถช่วยได้
ปีใหม่อย่าทำแบบนี้กับฉันเลยนะ ฉันต้องใช้เงินจริงๆอ่ะ
เลิกพูดเถอะปิม เรารู้หมดแล้วนะว่าจริงๆอะปิมเป็นคนยังไง เราเสียใจมากที่คิดว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
ฉันขอโทษแต่ว่าฉันขอเงินสามหมื่นของฉันคืนมาก่อนได้ไหมอ่ะฉันต้องไปคืนพวกไอ้แก๊งเงินกู้ ไม่งั้นฉันแย่แน่ๆเลยอ่ะ
ฉันคงช่วยอะไรเธอไม่ได้แล้วแหละ เธอกลับไปเถอะ พวกฉันสองคนมีธุระต่อ
เชิญคุณออกไปเถอะครับ หรือจะให้ผมโทรตามพวกแก๊งเงินกู้มาลากตัวคุณออกไป
ไม่ต้องมาขู่ฉันเลยนะไอ้พวกชั่วจำไว้เลยนะว่าพวกแกจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากฉันอีก
อย่างเธอเนี่ยนะจะไปช่วยใครได้ ตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองยังไม่รอดเลย ออกไปได้ละ
เออ โอ๊ย ทำไงดีวะเนี่ย